โดยผู้เชิญป้ายนะครับประกอบไปด้วยตัวแทนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นางสาวจิรพิชชาดวงบานและนางสาวอาทิตยาพรที่อิน
ตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารครับ นักเรียนเตรียมทหารนิธิกิจทั้งแจ่ม และนักเรียนเตรียมทหารมนตรีนาวีครับ
ตามมาด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะคะ โดยหากเป็น โดยหากเป็นสถานการณ์ตามปกติแล้วนั้น จะมีวงโยธวาทิตจากหลากหลายโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธีเปิดงานกีฬาประเพณีด้วยค่ะ
ครับ
โดยวงโยธวาทิตโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้รับรางวัลการประกวดอย่างมากมาย ถือเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะ
ครับผม ครับ ครับและตามมาด้วยครับขบวนพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวเซซินอูเมสครับ
และนักเรียนเตรียมทหารไตรลักษณ์กลันสุวลีครับ
ต่อด้วยนะครับพานพุ่มเงินและพานพุ่มทองครับผู้เชิญพานพุ่มเงินนางสาวสุทธิการบุญเรืองศรี
พานพุ่มทองนะครับ นักเรียนเตรียมทหารนัทจากนักเรียนเตรียมทหารจากกิจเรื่องลือครับ
ครับตามด้วยขบวนธงชาตินะครับโดยนักเรียนเตรียมทหารเก้านายและนักศึกษาวิชาทหารเก้าโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเก้านายครับ ตามด้วยธงกีฬาประเพณีผู้อัญเชิญธงกีฬาประเพณีครับนางสาวนันทพัฒน์ลุงทุนและนางสาวสุวรรณาจำปามณี
ตัวแทนโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ได้แก่นักเรียนเตรียมทหารพงกิจอินน้อย และนักเรียนเตรียมทหารภูมิภักดิ์คงสูงนอกครับ
ตามด้วยธงแลกเปลี่ยนสถาบันนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงความผูกพันอันแนบแน่นของทั้งสองสถาบันค่ะ โดยผู้เชิญธงโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นางสาวกมลพันธ์พันพิชัย
และผู้อัญเชิญโรงเรียนเตรียมทหาร นักเรียนเตรียมทหารณัชนันท์พิมพ์เจริญครับ
ตามด้วยช่อดอกไม้นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงความผูกพันอันแนบแน่นของทั้งสองสถาบัน ผู้อัญเชิญธง ครับผู้ถือช่อดอกไม้นะครับนางสาวดลยาใจมาแก้วครับ
ตามด้วยขบวนกาลเกตนะคะ โดยเป็นขบวนที่ประกอบด้วยนักเรียนเตรียมทหาร และนักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองล้านนา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความงดงาม อ่อนช้อยของผู้หญิงภาคเหนือ และความเป็นสุภาพบุรุษของนักเรียนเตรียมทหารค่ะ
ครับตามด้วยขบวนธงทั้งสองสถาบันครับ ครับมีขบวนธงสีบานเย็นและก็ขบวนธงของสีทั้งสี่เหล่าทัพ ครับตามด้วย รถ รถนะครับขบวนถ้วยอัญเชิญกีฬาประเพณียุพราชเตรียมทหารครับ
ใช่ครับถ้วยรางวัลนะครับ
ครับ โดยผู้อัญเชิญธงครับโรงเรียนผู้อัญเชิญถ้วยโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับนางสาวทิศนากิติเรียงลาภ ประธานสภานักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับ
และนักเรียนเตรียมทหารณชนันท์พิมพ์เจริญ กรรมการรุ่นนักเรียนเตรียมทหารค่ะ
ครับโดยทุกส่วนของขบวนนะครับมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับได้รับการเตรียมการและการฝึกซ้อมมาโดยอย่างดีนะครับของทั้งสองสถาบันครับ ครับและขณะนี้นะครับทุกส่วนของขบวนนะครับ ได้เข้าสู่สนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ นะครับหน้าศาลาสหมิตรโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็กำลังเป็นการจัดรูปแบบขบวนนะครับ
ในสนาม กลับหลัง